ยายพามาย่างเบิง บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตก ตกแต่มื้อคืนค่ะ ท้องฟ้าก็ครึ้ม เสียงนกเสียง ไก่เนาะค่ะฮ้อง ยายสิพามาเอายานางค่ะ ยานางหลายครับ ฝนก็ยังรินอยู่ค่ะรินปล่อยๆมายามเช้า ตกห่ำเขาคนเกี่ยวมาบ่ได้ตาก ยานางค่ะยานาง ยานางไปใส่แกงหน่อไม้ แม่ก็พามาเบิ่งบักพร้าวน้ำหอมอยู่ข้างบ้านอีกเนาะค่ะ อยู่ข้างเล้าค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าครึ้มค่ะฝนตก ผักมิกพี่น้องเคยกินบ่น้อผักมิกนี่ ผักมิกก็มีค่ะ กำลังปลงยอด กินกับลาบกับป่นก็ได้ค่ะ ผักมิก อยู่ไกลกับต้นมะพร้าว อยู่ข้าง บ้านเนาะค่ะ ผักกะเดาก็เป็นดอกแล้วเด้อค่ะ บานแล้วผักกะเดาน่ะ ฝนก็ตกมาพอฝน ผักกะเดาใบมะกรูด อยู่ข้างบ้าน ผักกะเดาค่ะ เป็นดอกแล้วผักกะเดาเป็นเบิดปี อากาศฝนก็ตกลิ้นค่ะ ท้องฟ้าก็ครึ้ม ยายก็มาเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ฝนตก เก็บเอาผัก ผักกระเดาไปกินกับป่นค่ะ เสียงฟ้า ฝนก็ตก ว่าแม่นเดือนห้าเดือนหกค่ะ จั่งใดคนคือสิได้ตากข้าวน้อ ยายก็มาถ่ายภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งเนาะค่ะ อากาศครึ้มฝนก็ตก บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้ฝนตกค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปให้ยาย ยายก็มาถ่ายภาพบรรยากาศครึ้มๆให้เบิ่งค่ะ ฝนตก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปให้ยาย ขอบคุณค่ะ